ปลาทองปลาทอง จ้างหน่อย ร้องเพลงเรียกลูกค้าให้หน่อย
อะไรนะ เรียกลูกค้าถ้าเรียกแล้วต้องให้กินนะ หลายรอบแล้วไม่เห็นให้กินเลย ใช้แรงงานแมวสุดๆ
โอเค เริ่ม
เธอนะมองหรือยังอยากนาไบรท์ก็มาหากัน
มหกร
เธอจะเบื่อหรือยังเติมความสวยไปหมดหรือยัง
เติมไปหมดหรือยัง
อยากเจอเธอทุกวัน พอเป็นไปได้ไหม
ได้ไหมนะ
ติดแกรมไม่ไหว
โอ้โห
ติดสวยก็มาทำก่อนดีไหม
มาเร็ว มาเร็ว
ถ้าเธอไม่รีบไป เสริมหรือแต่งเติมมาทำสวยบ้านปลาทองก่อนได้ไหม
มาสิ
ติดแกรมไม่ไหว
ติดไม่ไหว
ทำสวยให้พอใจก่อนดีไหม ถ้าเธอไม่ว่าไรกรีดสั้นหรือกรีดยาวยกเล็กชับเปิดหางตาหรือเปิดหัว ตาจองมันแล้วปรึกษาก่อนแล้วเธอค่อยไป
Dr. Vii Aesthetic Clinic.